จ้าหวัดดีจ้าพี่น้องมื้อนี้แม่แดงสิพามา เบิ่งอันวิธีเตรียมดินแม่แดงเนาะจ้ะ แม่แดงเอาลูกรังลง10รถเนาะจ้ะ นี่ แม่แดงอยากปลูกทุเรียนเนาะจ้ะบ่รู้ความ หวังสิเป็นจริงบ่จ้ะ แม่เตรียมดินไว้ แต่ว่าแม่แดงก็ ย้านว่า ถ้า ลูกรังส่ำนี้ประมาณ10หรือ20เซนนี่เนาะพี่น้อง ก็ย้านหญ้า หญ้านี่แม่พี่น้อง จ้าหญ้านี่แหละจ้าพี่น้องย้านบ่อยู่เนาะจ้ะ ความหนาของลูกรังแค่นี้เนาะจ้ะ แม่แดงก็มาปลูกตะไคร้ไว้เนาะจ้ะ ยังบ่ใส่ระบบน้ำอยู่จ้ะ แม่แดงก็เลยคิดว่า ถ้าแม่แดงมีทุนจักหน่อยแม่แดงก็จะเอาลูกรังมาดำลง กองละ รถ10ล้อเลยจ้ะกองเป็นกองเป็นกองเลยจ้ะ กันที่ว่า หญ้าหวายว่าจ้ะหญ้าหวาย หญ้าหวายสิแทงขึ้นมาเนาะจ้ะ บ่เกตแบบนี้เนาะจ้ะ ถ้าจะปลูกจริงๆแม่แดงก็จะเตรียมว่าแม่แดงมีทุนจักหน่อยแม่แดงก็จะ เอา ลูกรังมาลง กองละรถละรถเลยจ้ะ ก็พื้นที่ส่ำนี้ก็ประมาณ 12กองเนาะจ้ะแม่แดงสิปลูก10เม็ดเนาะจ้ะ แม่แดงเคลียร์เบิ่งแล้วว่ามันสิได้อยู่12ต้นเนาะจ้ะ นี่แหละจ้ะแม่แดงก็จะเฮ็ด แถวเดียวก่อนเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่แดงก็บ่ค่อยมีทุนเนาะจ้ะ เดี๋ยวต่อไปแม่แดงจังสิขยับขยายเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ เตรียมดินไว้แล้วก็ถ้ามีเงินก็จะเอาลูกรังมาลง เป็นกองกองเป็นกองกองเทเป็นรถ10ล้อกองละรถ10ล้อเลยจ้ะ ก็สิได้อยู่ประมาณ12กองเลยจ้ะ12ต้นเนาะจ้ะ ไม่ว่า สิปลูกต้นคู่ดีหรือว่าจะปลูกต้นเดียวเนาะจ้ะ กะพี่น้องกะ คอมเมนต์มาบอกแม่แดงเนี่ยเด้อจ้ะว่าปลูก ต้นเดียวดีบ่ ต้นคู่ดีบ่เนาะจ้ะเพราะว่าพื้นที่เฮาน้อย ทุนน้อยเนาะจ้ะ ก็จะได้ซ้ำนี้แล้วเนาะจ้ะ จ้ะมื้อนี้แม่แดงสิพามาเบิ่ง เนาะจ้ะ ยามค่ำๆแดดลมลมตกเนาะจ้ะ แม่แดงได้ เอาไว้ลูกลังมาลงเป็นรถ10 ล้อกองละรถละรถเนาะจ้ะ แม่แดงคิดไว้ว่ามันจะ12รถ แต่ว่าแม่แดง มาวัดไว้เป็นระยะระยะเนาะจ้ะ ได้13รถเนาะจ้ะได้13กองเนาะจ้ะ รถ10 ล้อเด้อพี่น้อง แม่แดงก็ได้เอา ลูกล่างลงแล้วเนาะจ้ะ เตรียมดินไว้ เป็นขั้นรถแล้วจ้ะแต่ละกอง บาดนี้แม่แดงก็จะต้องหา ทุน เก็บทุนไว้ เดินระบบน้ำเนาะจ้ะ เดินระบบน้ำแล้วแม่แดงก็จะ หาทุนอีกเก็บทุนไว้ เพื่อสิซื้อต้นพันธุ์ทุเรียนเนาะจ้ะ แม่แดงก็จะเฮ็ดไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ พี่น้องก็ คอมเมนต์มาบอกแม่แดงหน่อยเด้อจ้ะ น้อยๆจั่งซี้จะปลูกพันธุ์อิหยังดีเนาะจ้ะ ทุเรียนนะจ้ะ ถ้า จั่งใดก็คอมเมนต์บอกแม่แดงในผู้มีความรู้เนาะจ้ะ แม่แดงก็เป็นเกษตรมือใหม่เนาะจ้ะ ยังบ่รู้ยังบ่มีความรู้อิหยังดอกจ้ะ อยากเฮ็ดจ้ะใจมันมักใจมันรักเนาะจ้ะ คลิปนี้ก็ จบไปแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ถ้าพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่แดงเด้อจ้ะเป็นกำลังใจให้แม่แดงเด้อจ้ะ ว่า ปีนี้แม่แดงสิได้ปลูกบ่ทุเรียน จ้ะ มื้อนี้ก็ถ่ายให้พี่น้องเขาเบิ่งแค่นี้เนาะจ้ะ พ่อใหญ่เฮ็ดหยังนั่งตกเป็ด <laughs> ตกเป็ดเอาปลาในสระ เลี้ยงแล้วๆก็ยัง <laughs> เอายากอยู่จ้ะพี่น้อง <laughs> ปลาดุกจ้ะ ปลาดุก ปลานิล ปลาตะเพียน ปลาเข็งจ้ะ มีทุกปลาจ้ะ มีอยู่สามบ่อเนาะจ้ะพี่น้อง จ้ะ มื้อนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่ติดตามแม่แดง เบิ่งคลิปแม่แดงจนจบ สวัสดีจ้า